สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม นะครับ ก็ ส่งท้ายกันนะครับสำหรับหุ้นภาคเช้าภาคบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งเมื่อเช้ามาเลยสามนะครับ เจาะไม่มาขออภัยครับลุ้นกันต่อบ่ายครับ ใครรูดรอดนะครับ ใครรูดจีนรูดฮั่งเส็งเช้ารอดครับ ก็ ฟังผมเฟซถ้าชอบตามเหมือนกันครับ ถ้าไม่ชอบบาท อ่าถ้าไม่ชอบผ่าน <laughs> ขอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อย่าที่แค่กดติดตาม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 ครับฮั่งเส็งภาคบ่ายในสุดแปดครับ หนึ่งแปด สี่หกครับหนึ่งแปดสี่หก สามแปด หกหกครับสามแปดหกหก แล้วก็แปดแปดหนึ่งหกครับ เนาะ ติดหกแปดแปดหกไปหนึ่งหางครับเป็นเบิ้ลอันนี้เป็นชุดนี้เป็นเบิ้ลซะสองหางนะครับ ร้อยมัดเก้าครับ มันจะเรื่องกระดกเป็นหกอย่างนี้นะ <laughs> หกอาจจะขึ้นบนก็ได้เนาะ ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ฝากไว้ในใจเธอครับชอบตามแล้วกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านก็อย่างที่บอกไปครับและมีโฆษณาครับอันนี้สำคัญมากครับดูให้ด้วยนะครับครั้งยอดวิวเยอะเอ๊ะผมเอกผมก็แปลกใจบางครั้งยอดวิวคนดูเยอะนะครับ สองพัน สามพัน พันกว่าเอ๊ะแต่ทำไมรายได้ไม่เพิ่มขึ้นเลยแสดงว่ากดข้ามโฆษณากันมาหรือไม่มีโฆษณาเนาะ แต่คิดในแง่ดีคือไม่มีโฆษณาครับแต่ส่วนมากส่วนมากจะมีนะครับส่วนมากจะมี ไงก็อย่าอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเจอกันที่สามกรกฎาคมครับทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างวันแรกเป็นแนวทางนะครับ วันแรกดูทางไว้เบาๆก่อนละกันครับสวัสดีครับ